คนที่จะเจริญรุ่งเรืองเนี่ยมันต้องมีคุณสมบัติ เป็นคนที่มีคุณค่า ต้องเป็นคนที่มีจิตเป็นสาธารณะ เสียสละเมตตาเอื้ออาทร ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอย่างไม่มีเงื่อนไข อดทนสู้งานอย่างไร้ขีดจำกัด มีโอกาสทำได้ทำไม่ต้องรอ ไม่ต้องอ้างอยู่กับใคร เขาก็ชื่นชม เป็นคนที่มีเสน่ห์เมตตามหานิยม มีอัตลักษณ์เป็นของตัวเอง มีพรสวรรค์ มีจรรยาบรรณ มีกิริยามารยาทที่งดงาม ยิ้มแย้มแจ่มใส เอาใจเขามาใส่ใจเรา อ่านคนออกบอกคนได้ สอนคนเป็น พูดไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น วาจาถูกใจมีสัมมาคารวะอ่อนน้อมและอ่อนโยน เป็นคนที่ฉลาด ขยัน ซื่อสัตย์ อดทน ต่อคำร่วงเกินของผู้อื่นได้ มีเป้าหมายไม่เปลี่ยนแปลง มีวาจาสัตย์พูดจริงทำจริง รับปากเรื่องไหนทำเรื่องนั้น ทำจนสุดความสามารถ เป็นบุคคลที่ไว้วางใจได้ทุกเรื่อง ไม่ติดสุรายาเสพติด นิ่งสงบสยบปัญหา กล้าเป็นผู้นำทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ คนลักษณะแบบนี้ยินดีร่วมงาน ไม่เกี่ยงเรื่องวุฒิการศึกษา ไม่ว่าท่านจะจบ ป สี่ ป หก มัธยม ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก ถ้ามีคุณสมบัติแบบนี้นะครับ เชิญเลยครับ